Party dance if I want to. We can get crazy, let it all out. Just don't stop, let's keep the beat bumping, keep the beat up, let's drop the beat down. It's my party, dance if I want to. We can get crazy, let it all out. It's
ย้อนไปฟังซิงเกิล สอง ปีที่แล้วงานจาก Hot Chelle Rae กับ Tonight Tonight ก่อนหน้านั้นนะคะ Meghan Trainor All About That Bass นะคะแชมเปี้ยนจากสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ซิงเกิลแรกค่ะ Zedd และ Foxes จากกับ Clarity นั่นเองค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะ ลูกบัวรจนนท์กระจ่างวงแล้วก็ต้นธนสิทธิ์ค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็เช่นเคยเลยนะครับ ติดต่อพวกเราส่ง เอส เอ็ม เอส มาทักทายพูดคุยกับพวกเราได้ที่ สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า หรือจะโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งช่องทางที่สำคัญมาก ๆ เลยโซเชียลมีเดียของเรา facebook dot com slash get one two five ครับ
ใช่แล้วและสำหรับ Get Music Stylish ในค่ำคืนนี้นะคะ พิเศษมาก ๆ เลย วันนี้เนี่ยเราสองคนนะคะ แต่งตัวกันมาเฟี้ยวฟ้าวมากเตรียมตัวที่จะไปร่วมงาน
อือหือ
Water Sonic สุดฤทธิ์
ไม่พร้อมเลย
ไม่พร้อม
ไม่พร้อมเลยคือแบบว่าขาอีกข้างหนึ่งอยู่ที่นู่นแล้วครับ อยู่ที่ Water Sonic แล้วตอนนี้
<laughs> คือคือที่อยู่ตรงนี้เนี่ยคือใจไปเรียบร้อยแล้ว
<laughs> ใจไปแล้วตัวอยู่นี่ใจอยู่นู่น
ใช่ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฟังเพลงเพราะๆอยู่ด้วยกันนะคะสามชั่วโมงหลังจากนั้นใครที่ยังไม่มี plan คืนนี้ไปเจอกันได้ที่งาน Water Sonic นะ
ใช่ แต่ว่าตอนนี้เราไปฟัง As Long As I Got You จาก Lily Allen กันเลยครับ
I can find your halo guides me to wherever you fall.
Heart to Heart นะครับ จาก James Blunt แล้วก็ก่อนหน้านั้น Break the Rules จาก Charli เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ Warm Up ให้ทุกคนกันก่อนเลยก่อนที่จะไป Water Sonic กัน
ใช่ ตอนนี้เนี่ยสองทุ่มยี่สิบหกแล้วนะคะ เชื่อว่าเกินครึ่งน่าจะไปอยู่ที่งานเรียบร้อย แต่ว่ามีบางส่วนนะคะอาจจะติดภารกิจตอนเย็นหรือว่าทำงานอยู่แบบพวกเราสองคนตอนนี้
<laughs> บางส่วนนี่ก็คือส่วนส่วนต้นกับส่วนลูกบัวนะครับ
ใช่เราสองคนเนี่ยแหละนะคะ หรือว่าใครที่กำลัง on the way ก็มาฟังรายชื่อดีเจกันดีกว่าว่าคืนนี้ที่งานเนี่ย
อ่ามีใครบ้างมีใครบ้างมีใครบ้าง
มีใครให้เราว้าวบ้าง บอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าดีเจที่ import มาเนี่ยเป็นระดับ top class ทั้งนั้น คนแรกเลย Dimitri Vegas and Like Mike นะคะ เป็นคู่หูสองหนุ่มนะคะ แล้วก็มีหนึ่งหนุ่มหนึ่งสาวก็คือ
อืม
Nervo นะคะ แล้วก็มี Showtex โอ้โห อันนี้นี่
อื ม
สุดอ่ะ ชอบ
favorite ของลูกบัวครับ Showtek
love มาก
คุณลูกบัวพร่ำเพรื่อมานานมากว่าอยากจะ
อยากด
ดูเขามาก
ู ใช่ แต่ว่ารู้สึกวันนี้เขาขึ้นสี่ทุ่มครึ่ง แต่ก็เห็นคนที่งานรายงานมาบอกว่า late แน่นอน เพราะฉะนั้นเราเลิกห้าทุ่มเรามีสิทธิ์ไปทันนะ
late แน่นอน ไปถึงตรงนู้นแล้วไม่รู้หรอกเวลากี่โมงแล้วเอาจริงๆ
ใช่ <laughs> เขาบอกว่ากำหนดการเนี่ยเลิกเที่ยงคืน เชื่อเราไหมว่าต้องมีประมาณตีหนึ่งตีสองแน่นอนอะ
เที่ยงคืนบางคนเพิ่งไปถึงอ่ะเชื่อปะเออ
<laughs> อย่างเรา
ใช่
แล้วก็ artist นะคะที่มาต่างประเทศอีกคนหนึ่งก็คือ Six Individuals นั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยว local ดี
อืม
เจ มีใครบ้าง
แล้วก็ดีเจนะครับ ก็จะมี ดี เจ Chemical นะครับ แล้วก็จะมีดี
ว้าว
เจ Judy ด้วย
อื ม
มี ดี เจ Super L แล้วก็ ดี เจ Skinny Mark
โอ้โห แต่ละคนเนี่ยนะ เชื่อว่าตอนนี้ใครที่กำลังไปช้ากำลังตามไปเนี่ยคงใจไปอยู่ตรงนั้นแล้วเหมือนเราเนี่ยแหละ
บอกเลยว่างานนี้นี่ขาปาร์ตี้ขา อี ดี เอ็ม ขาเพลงแดนซ์นี่คือแบบว่า
เพลง trance ทุกอย่างนี่โอ้โหไปรวมกันอยู่ที่นั่นแน่นอน
ฟินแน่
ใช่อะแต่ว่าตอนนี้ใครนะคะที่คิดว่าคืนนี้ก็คงไม่ได้ไปไหน หาตั๋วไม่ได้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องเสียใจไป
ๆเศร้าอ่ะ
<laughs> เออเหมือนตบหัวแล้วลูบหลังไงไม่รู้ว่า
<laughs> เหมือนแบบบอก
อ้าวไม่ต้องเสียใจไป
บอก line up แล้วอ่ะสำหรับคนที่ไม่ได้ไปเอาไม่เป็นไรเราฟังเพลงอยู่ที่
เออ
Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า ได้
ใช่ อย่างตอนนี้เรามาต่อกันเลยนะคะ กับซิงเกิลนี้ก็รวบรวมศิลปินระดับท็อปเหมือนกันค่ะ Jessie J Ariana Grande แล้วก็ Nicki Minaj กับ Bang Bang ค่ะ
ใช่แล้วไปเลย Bang Bang เอาละครับเดี๋ยวเราจะได้เวลาไปพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับอีกหนึ่งเพลง warm up warm up แบบว่าหนึบหนึบ wiggle wiggle
อืม Jason Derulo นั่นเองค่ะ เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ใช่แล้ว
Get one oh two point five.
Get Music Stylish.
จริง
เบรกสุดท้ายในชั่วโมงที่หนึ่งของ Get Music Stylist นะคะอะตอนนี้เรามาอัปเดตกันบ้างดีกว่านะ ต้นเตรียมอะไรมาบ้าง
วันนี้นะครับเตรียมเรื่องของนางแบบมาฝากครับ
อืม
ซึ่งคนนี้เนี่ยนะคือพี่สาวเขาดังมากๆ คุณรู้ไหมพี่สาวเขาคือคิมคาร์ดาเชียน
เราเพิ่งพูดถึงเขาไปด้วยป้ายอาทิตย์ที่ผ่านมา
ใช่ ใช่รู้สึกว่าตอนนี้ตระกูล
เรื่องดี
ตระกูลคาร์ดาเชียนนี่กำลังจะครอง media แล้วอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องของลูกพี่ลูกน้องของคิมคาร์ดาเชียนนะครับ คนนี้ชื่อเคนดัลเจนเนอร์
อืม
จริงๆแล้วเขาก็จะมีน้องสาวเยอะ แต่ว่าคนนี้เนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบในเรื่องของแฟชั่นเขาเป็นคนที่สูงมาก
เป็นโมเดล
เป็นโมเดลแล้วคือแบบกำลังไปได้ดีเลย
อ่า ค่ะ
ตอนนี้เนี่ยนะได้เป็น The Face ของ Estee Lauder ด้วยนะ
อ๋อ
ใช่คือยากมากนะที่จะได้เป็น
อ๋ออ๋อ
The Face ของแบบ Estee Lauder แล้วก็ Kendall Jenner ได้เป็นแล้ว
อืม
แล้วก็หลังจากนั้นอีกไม่นาน สาม วัน Karl Lagerfeld เป็นดีไซเนอร์ชื่อดังก็ประกาศว่าเธอคือหนึ่งในนางแบบที่จะปรากฏโฉมในแคมเปญของเขา
ว้าว
เจ๋งป้าเขาอายุเพิ่ง สิบเก้า ปีเองนะครับคือแบบว่า
อือฮะอือฮะ
ได้เข้าแคมเปญแบบว่า Estee Lauder Karl Lagerfeld คือแบบว่า
แต่ละคนนี่ top top ทั้ง นั้นเลย
top top ทั้งนั้น แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยกำลังพิสูจน์เลยว่าเขาเนี่ยเหมาะกับวงการแฟชั่นมาก เพราะว่าเขาบอกเลยว่านางแบบเนี่ยโมเดลลิ่งเนี่ยเป็นอะไรที่เขาอยากจะทำมานาน
อืม อื
ใช่ แล้วก็ดูเหมือนไปได้สวยด้วย
ม
คือจริง ๆ แล้วเขาอะเริ่มจุดเริ่มต้นของเขาเลยนะ คือเขาไปปรากฏตัวครั้งแรกบนรันเวย์ของ Fendi แล้วก็จากนั้นก็ไปเรื่อย ๆ เลยไปไปรันเวย์ของ Chanel ด้วย
เข้าตาคนโน้นคนนี้อ่า
ใช่
ถือว่า success เร็วมาก
เดินให้ Chanel นะจ๊ะ ทั้ง Fall ทั้ง Fall Couture ทั้ง Spring แล้วก็ยังมีเป็นแบบว่าแบบเป็นแคมเปญให้กับ Givenchy ด้วย
โอ้โหแต่ละแบรนด์ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่จริงๆ แล้วในการเลือกโมเดลสักหนึ่งคนมันต้อง represent ความยิ่งใหญ่ของแบรนด์เขานะ แล้ว
ใช่ครับ
นี่ได้เข้าไปถึงณจุดนั้น
ที่ได้เข้าไปถึงจุดนั้น Kendall Jenner
อืมอ่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Family นี้ด้วยมีเรื่องดีๆออกมาบ้าง
ใช่ คือจริงๆเขาดังกันมากเลยนะ คือเขามีเรียลิตี้
ทุกคนใช่ใช่แล้วสนุกมากคือคือไม่รู้ว่าทางแบบทางรายการเนี่ยเขา
สนุก
set up ให้หรือเปล่าอ่ะถ้าไม่ได้ set up ก็ถือว่าเป็นครอบครัวที่มีสีสันมี
นั่นน่ะสิเราก็แอบสงสัยอยู่ไอ้
issue ตลอดเวลา
Keeping Up with the Kardashians นะครับนี่ก็เป็นเป็นโชว์ของเขาซึ่งเราก็ติดตามดูมาตลอดแล้วก็นี่ก็มีน้องสาวสวยๆ
ใช่
คือบ้านนี้หน้าตาดีทุกคน
ใช่แล้วหุ่นด้วยไหม
เขามีเชื้อนี่ด้วยคุณเขามีเชื้ออาร์เมเนียน คือแม่เขาเป็นแบบเป็นแบบอาร์เมเนียนแล้วเพราะฉะนั้นเขาจะมีเชื้อแบบว่าแบบเหมือนแบบแขกขาวแขกขาวนิดๆหน้าจะคมๆหน่อย
อ่าหน้าคมคม เอ๊ะเราก็เราก็เคยมีคนทักนะว่าเราแบบหน้าเหมือนแขก
หน้าเหมือนแขก
ฟังข่าวไหมหน้าเธอไม่เชื่อเราเลยโอเคค่ะเดี๋ยวส่งเข้าเพลงแล้วเดี๋ยวอัปเดตข่าวกลับมาอยู่ด้วยกันต่อหลังสามทุ่มค่ะ
โอเคครับ
Oh, yeah. Oh, baby.
Runaway Love จาก Justin Bieber featuring Kanye West นะครับ
อืมตอนนี้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะในชั่วโมงที่สองลูกบัวรจนนท์กระจ่างวง
และผมต้นธนษิตจตุรพุทธใน Get Music Stylish เหมือนเดิมเลยครับ
ใช่แล้วสำหรับชั่วโมงนี้นะคะส่ง request กันหน่อยสิช่วยกันจัด playlist ให้เลือกกันสองคนเลือกเดี๋ยวไม่ถูกใจนะโทรมาบอกกันเลย ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า นะคะ เอส เอ็ม เอส สี่ แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง สอง ห้า หรือว่าใครที่ชอบท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะคะเข้ามาเลยที่แฟนเพจที่ Facebook ของเรานะคะที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เก็ต หนึ่งศูนย์สองห้า ค่ะ
ใช่แล้วแต่ว่าตอนนี้ไปฟังอีกหนึ่งงานใหม่จาก Taylor Swift นะครับ เพลงนี้เนี่ย ถ้าใครดู เอ็ม วี แล้วต้องบอกว่า โอ้โห เอ็ม วี สวยมากๆคือฉากบ้านนี่เป็นอลังการแล้วก็ชุดนี่เปลี่ยนเยอะมากคุณลองไปดู
อืม ยังไม่ได้ดูเดี๋ยวต้องไปหาดูดีกว่าดูแต่รูป Taylor Swift ที่ต้นส่งมาเมื่อวาน
ไปดูไปเลย <laughs>
ฟังเพลงเนาะ
Blank Space นะครับจาก Taylor Swift ครับ
ค่ะ
She belongs to me. She belongs to me. Yeah. She belongs to me.
Steal My Girl นะครับ อันนี้เป็นเวอร์ชันอะคูสติกด้วยจาก One Direction ครับ
ใช่แล้ว ตอนนี้สามทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เรามาอัปเดตคอนเทนต์แฟชั่นจากลูกบัวบ้างดีกว่า
อ่าเอาเลย
ขอถามนะคะสำหรับ Getster ที่เป็นผู้หญิงเนี่ย เด็กๆเล่นของเล่นอะไรกันบ้าง ลูกบัวเชื่อว่าไม่เกินคำตอบที่สามจะต้องมีตุ๊กตาบาร์บี้แน่นอน
อืมน้องสาวเราก็เป็นหนึ่งในนั้นอะ
ใช่ไหมคือเด็กๆผู้หญิงเนี่ยเล่นกันอยู่ไม่กี่อย่างนะคะจะมี
ใช่ ต้องมีบาร์บี้
จะต้องมีอาจจะมีแต่งตัวตุ๊กตาที่ที่เป็นตัดกระดาษ
ที่แต่กระดาษแล้วก็มีติ่งไว้หนีบข้างหลังอะไรอย่างนี้
ใช่ถูกเอาไว้เปลี่ยนชุดเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนกระเป๋านะคะแล้วก็มีเล่นทำกับข้าวแล้วก็ต้องมีบาร์บี้ค่ะตอนนี้นะคะข่าวที่จะนำมาอัปเดตเนี่ยก็คือบาร์บี้สำหรับ
อ่า
generation เด็กๆปัจจุบันนะคะเรียกว่า Gen Z เขาออกรุ่นใหม่มาแล้วต้นคิดว่าจะสวยไหมเพราะว่าพูดถึงบาร์บี้ในสมัยก่อนเนี่ยคือแบบ
อ่าต้องสวย
Blonde hair
Blonde hair blue eye เป็น typical แบบ
ใช่เหมือนเหมือนเวลาเราดูแบบการประกวด
ความงาม
Miss Universe Miss World คือหุ่นเหินเรียวขานิ้วเนวนี่สวยมาแบบนั้นเลยอ่ะ
ก็น่าจะสวยแล้วขึ้นชื่อว่าบาร์บี้อ่ะ
อืมมาฟังกันดูค่ะ รุ่นใหม่ล่าสุดของบาร์บี้นะคะ เขามีชื่อว่ารุ่นแลมมิลี่หลังจากที่ออกมานะคะ มีคนประท้วงเยอะมาก
หืมประท้วงบาร์บี้ยังไง
ประท้วงค่ะ เพราะว่าแฟนๆของตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ วิจารณ์หนัก เพราะว่าเขาผิดหวังแล้วก็รับไม่ได้จากตุ๊กตาบาร์บี้รุ่นใหม่เจ้าแลมมิลี่นี้
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะว่าลามิลี่นี่นะคะ ไม่สวยเหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว ใบหน้าของลามิลี่นะคะ มีสิวค่ะ ผมก็ยาวๆมันๆนะคะ เอวก็หนาค่ะ ต้นขาก็มีเซลลูไลท์แขนก็ใหญ่ตัวสั้นป้อม คือทุกสิ่งอย่างเนี่ยเป็นชีวิตจริงของผู้หญิงมากๆอะคุณ
นั่นแหละมันคือเรียลิตี้ครับ
อืมผู้ออกแบบนะคะเขาก็เลยออกมาชี้แจงว่าต้องการให้ไอ้เจ้าบาร์บี้ลามิลี่เนี่ยสวยแค่พอประมาณเหมือนกับผู้หญิงทั่วไปนั่นเอง
อ่า แต่เราเห็นด้วยนะเรารู้สึกว่าคือเด็กที่ เล่นเนี่ย
make sense ไหม
เขาจะได้รู้สึกว่าคือเวลาโตขึ้นมาเนี่ยมันมีความงามอีกหลากหลายรูปแบบคือไม่จำเป็นต้อง blonde hair blue eyes เอวเล็กคือเป็นยังยังไงก็สวยได้
อืมไม่อย่างนั้นเหมือนว่าเล่นตั้งแต่เด็กก็จะโดนปลูกฝังว่าเธอต้องผอมเอว่เธอต้องเท่านี้นี่คือ
ใช
bust นี่คือ boob ต้องเป็นสัดส่วนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่แล้วก็จะไปกดดันตัวเองต้องลดความอ้วนต้องอะไรถ้าเกิดมีบาร์บี้อย่างนี้มาปลูกฝังว่าเอ้ยมีสิวก็สวยได้มีสิวสิวแค่จุดเดียวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า อืมก็เป็นความน่ารักไปอีกแบบอะไรอย่างนี้เด็กอาจจะไปโฟกัสไม่ต้องแต่งตัวเยอะอาจจะบอกว่าบาร์บี้คนนี้เป็นหมอเก่งจังเลยอุ้ยนิสัยดีมากอะไรอย่างนี้ว่าไป
ใช่ ใช่ใช่ใช่แล้วลูกวัวรู้สึกยังไงครับรู้รู้สึกยังไงคุณคุณเห็นด้วยไหมกับบาร์บี้รุ่นนี้
อินอะ ก็รู้สึกแปลกตอนแรกก็ตกใจพอพูดถึงบาร์บี้ก็ต้องพูดถึงผู้หญิงสวยใช่ไหมแต่เราก็ชอบนิดนึงตรงที่ออกรุ่นนี้มาถ้าเราซื้อมาเป็นเจ้าของเราก็นั่งมองแล้วเราก็พูดได้ว่าฉัน
อ่า จะรู้สึก ฉันสวยกว่า
ถูกต้องเอ้ย
นี่ไง รู้แล้ว
สมเป็น partner กันอะอ้าปากก็รู้เลยอะ
อย่างนี้แหละครับคือคือไม่ได้ไม่ได้ยินดียินร้ายเลยคือแค่สวยกว่าบาร์บี้โอเคแล้ว
ขอ ใช่จบคือจะออกแบบแบบไหนมาก็ได้เวอร์ชันหน้านี่เอาแบบสิวเยอะๆเลยก็ได้
ไม่ไหวไม่ไหว
แล้วลูกบัวเชื่อนะว่าคนที่คิดแบบลูกบัวเนี่ยเยอะมากเพราะว่าแค่เปิดรุ่นลามิลี่ออกมานะคะถึงแม้จะมีเสียงวิจารณ์เยอะแต่ว่ายอดสั่งจองล่วงหน้าค่ะมีมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด รายนะคะรวมเป็นบาร์บี้กว่า หนึ่งหมื่นเก้าพัน ตัว
อืม
แล้วก็ราคานะคะอยู่ที่ตัวละ ยี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์หรือว่าประมาณ
โอเค
แปดร้อยบาทนั่นเอง
ไม่แพงไม่แพง อ่ะดังนั้นเราไปฟังเพลงกันต่อเลยกันแล้วกันนะ Heat Wave จาก Willie และ Miss D ครับ
If I draw five for the day.
Original Soundtrack จาก Penguins of Madagascar นะคะ งานจาก Pitbull นี่คือ Celebrate และก่อนหน้านั้น Desire จาก Years and Years สำหรับตอนนี้ได้เวลาไปเบรกกันแล้วเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวกลับมานะคะ มีงานดีๆรออยู่มากมาย Stay tuned อยู่ด้วยกันที่นี่ค่ะ Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า
Music Stylish
เข้าสู่ สิบ นาทีสุดท้ายของชั่วโมงที่ สอง แล้วนะกับเราสองคน
ใช่แล้วครับผมต้นธนษิตนะครับ
และลูกบัวรัศนนท์กระจ่างวงยังดูแลคุณอยู่ค่ะ
ใช่อ่ะทราบมาว่าลูกบัวเนี่ยเป็นคนชอบดูหนัง
อ๋อใช่แน่นอนชอบดูหนัง
ชาว Getters ของเราก็น่าจะชอบดูหนังกันเยอะ
ใช่ เพราะเรามี Gettertainment นะคะ มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเนี่ย พาคุณผู้ฟังไปดูหนังเนี่ยร่วมสนุกกันมาเยอะมากๆเลย
ใช่ เพราะฉะนั้นเราวันนี้เรารวมเอา Gettertainment แล้วก็ Music Stylish มารวมด้วยกันเลย เพราะวันนี้ต้นมีข่าวของหนังที่เกี่ยวกับแฟชั่นมาฝากกัน
อะไร
นั่นก็คือเป็นภาพยนตร์ที่ชื่อว่าแซงลอรัง
อื
คุณคุณป่ะคุณคุณป่ะ
ม ยิฟซังนี่เองยิฟซังเราลองทำหนังเหรอ
ใช่แล้วนี่ก็เป็น ใช่ครับวันนี้เขาจะทำหนังที่เป็นอัตชีวประวัติของอีฟแซงลอรังเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังเลย
อืม น่าสนใจ
เชื่อว่าหลาย ๆคนชาว fashionista ทุกคนต้องรู้จักอีฟแซงลอรังแล้วก็ต้องมีกระเป๋าหรือไม่ก็เสื้อผ้าหรืออะไรหลาย ๆ อย่างของอีฟแซงแน่
หรือมีทุกอย่างเลยก็
ๆ ใช่
ว่าได้
ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับก็เข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำด้วยของเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์ปี สองพันสิบสี่ นี่แหละ แล้วก็เป็นผลงานกำกับของเบอร์ตรองโบเนโลที่ได้กัสปาอูเลียลชื่อแบบว่าฝรั่งเศสกันเลยทีเดียว
อืม
เป็น
อืม
นักแสดงมากฝีมือหล่อเซอร์ชาวฝรั่งเศสมารับบทเป็นแซงลอรังเลย
อืม
อย่างที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าแซงลอรังเนี่ยเป็นผู้ที่เป็นดังแบบว่า ชื่อ big ของวงการแฟชั่นเลย เขาก็จะมาเล่าเลยว่าตั้งแต่ชีวิตตั้งแต่เด็กจนโตเป็นยังไงบ้าง
อืม
แบบว่าเติบโตมาในครอบครัวที่ร่ำรวยถูกห้อมล้อมความรักจากแม่ แล้วก็เรื่องก็จะเริ่มแบบว่าฉายไปก็คือตอนที่เริ่มทำงานให้กับแบรนด์ดังอย่าง Dior ตอนอายุ ยี่สิบสอง
อืม
สร้างคอลเลกชันใหม่ให้ Dior กลับมาเป็นแบรนด์ระดับโลกอีกครั้ง แล้วก็จนกระทั่งเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกด้วยตัวของเขาเองเมื่ออายุ ยี่สิบห้า แล้วก็สร้างแบรนด์ที่เป็นแบรนด์นี่แหละ Yves Saint Laurent นี่แหละ
อืม ของตัวเอง
เพราะฉะนั้นใครที่เป็น
อืม
fashionista หรือเป็นคนที่เรียนแฟชั่นมาไปดูหนังเรื่องนี้น่าจะมี inspiration น่าจะแบบว่าขนลุกได้เลยว่ากว่าอีฟแซงจะมาถึงทุกวันนี้เนี่ยเขาอะไรมาบ้าง
อืม เข้าเมื่อไหร่คะ
เข้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงใช่แล้ว
สัปดาห์หน้านี้แล้ว
แล้วก็คุณที่สำคัญเลยนะ หนังจะจับช่วงชีวิตที่รุ่งเรืองที่สุด ดราม่าที่สุด แล้วก็ที่สำคัญ
อืมอืมอืม
ชีวิตรักของอีฟแซง
อ๋อ น่าสนใจ น่าสนใจ
ใช่หลายๆ คนคงไม่ค่อยมีใครได้รู้นะว่าชีวิตรักเขาเป็นยังไง
ใช่ ใช่ เป็นหนึ่งใน inspiration ของใครหลาย ๆ คนแน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีคุณค่าท่านนี้ แล้วปีนี้เนี่ย สินค้าของเขานะ ดังมากคุณโดยเฉพาะ Tribute เป็นรองเท้าที่สาว ๆ ทุกคนต้องมี แล้วบางคนเนี่ยมีทุกสี
เดี๋ยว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 คุณ
มีทั้งแบบ ห้า นิ้ว สาม นิ้วครึ่ง มีหมดสีเดียวกันแต่คนละไซส์ก็โอเค ก็คนละส่วนสูงก็ซื้อหมดเลยอย่างเงี้ย
คุณลูกบัวพูดถึง Tribute ตัวนี้ด้วยด้วยแววตาและสีหน้าแบบ
เป็นประก
ตาเป็นประกายเหมือนเหมือน
เฮ้ยเราตามล่ามากเลยนะ เขาออกมาเขาเขาโอ้โห สวยมากอะมันเป็นรองเท้าที่ใส่สบายสูง แต่ยกข้างหน้าให้ไงเผื่อคุณหนุ่มๆไม่
อ่า
get แล้วก็มีรุ่นที่เป็นสีสันแบบ summer ก็ส่งมาเป็นฉูดฉาด พอเถิบมาก็จะมีเป็นพาสเทลตามมา สักพักก็จะมีการผสมแบบ material หลายๆอย่าง
อ่า
ทุกวันนี้ยังเป็นรองเท้าที่แบบ all time favorite อะใส่กี่ครั้งก็รู้สึกสบายแล้วก็มั่นใจไงไปเวลาไปออกงาน
น่าสนใจน่าสนใจไม่ค่อยได้เห็นรองเท้าของเขาปกติจะเห็นแต่กระเป๋า
อ่าใช่ตัววายเงี้ยเนาะ
อะไรอย่างนี้ตัววายอ่า
โอ้ยพูดแล้วอยากดูอาทิตย์หน้านะเธออาทิตย์หน้า
อ่าเพราะฉะนั้นใครที่เป็นแฟน Yves Saint Laurent นะครับก็ไปดูหนังเรื่องนี้กันได้เลย
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราอย่าลืมไปอัปเดตข่าวต้นชั่วโมงแล้วกลับมา stay tuned อยู่ด้วยกันชั่วโมงหน้านะ
Get one oh two point five.
Get Music Stylish.
And there's no stopping us.
อีกหนึ่งงานนะคะ Feel So Close จากอีกหนึ่ง ดี เจ Calvin Harris
แหมพูดถึงดีเจแล้วนะ
ใจตุ๊บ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 แล้วเนี่ยอยู่นู่นแล้วเนี่ยอ่ยู่
ใช
Water Sonic แล้วเนี่ย
<laughs> กลับมาอยู่ด้วยกันชั่วโมงสุดท้ายนะคะ กับลูกโบลาต้นที่นี่ Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า Get Music Stylist ค่ะ
ใช่แล้วครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ส่ง request กันมาได้เลย เอส เอ็ม เอส สี่แปดเจ็ด สี่หนึ่งสองห้า หรือ ศูนย์สองห้าหนึ่งหนึ่งสองศูนย์สองห้า แล้วก็ facebook dot com slash get one oh two five ครับ
ค่ะ และชั่วโมงสุดท้ายแบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาเคลียร์ request กันดีกว่า แล้วเดี๋ยวพอจบชั่วโมงนี้อย่าลืมไปเจอกันด้วยที่งาน Water Sonic ตอนนี้
รีบพุ่งไปเลย
ใช่ ตอนนี้มาต่อกันนะคะ กับอีกหนึ่งดีว่าที่เพิ่งบินมาเปิดคอนเสิร์ตที่บ้านเรา นี่คือ Mariah Carey และ Wale นะคะ ในซิงเกิล You Don't Know What to Do
Get Lucky นะครับจาก Daft Punk แล้วก็ Pharrell Williams อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงที่บอกว่าในคลับในคลับรู้สึก
แดนซ์กันมันมากๆสนุกสนาน
มากไม่ไหวแล้วเนี่ย คือตอนนี้ Water Sonic แบบมาแล้วอะ
<laughs> เราพูดกันบ่อยมาก สี่ทุ่มครึ่งแล้วคุณเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะคะอ่ะตอนนี้เนี่ยมีเรื่องมาอัปเดตกันเพราะว่าช่วงนี้เข้าสู่ Festive Season แล้วนะ หลายๆคนก็มองหาอยู่ว่าจะหาทริปดีๆนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่หรือพาคนรักไปเขาดาวในช่วงปีใหม่ที่จะมาถึงนี้
อ่า
ใครที่ plan จะไปเที่ยวประเทศอิตาลีนะคะ โดยเฉพาะ
อืม
เมืองเวนิสเป็นอีกหนึ่งเมืองที่โรแมนติกมากๆเหมือนกันชอบมากเลยแล้วเขาก็ตอนนั้นที่รีบไปเพราะเขาบอกว่าจะจมจะจมอ่ะผ่านมาห้าปีก็ยังอยู่ดีเหมือนเดิม
อืม เคยไปแล้วชอบมาก
ตอนนี้เอาเป็นว่า Getster คนไหนนะคะมี plan ที่จะไปเมืองเวนิสเนี่ยต้องรู้เลยค่ะทางการเมืองเวนิสนะคะเขาได้ออกกฎหมายใหม่มาห้ามนักท่องเที่ยวนะคะใช้กระเป๋าเดินทางแบบล้อพลาสติกในเมืองเวนิสอย่างเด็ดขาดเลยตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีหน้าเป็นต้นไปนะคะ ถ้าใครที่ฝ่าฝืนเนี่ยจะต้องถูกปรับเงินถึง ห้าร้อย ยูโร หรือว่า หกร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะคะ ประมาณ สองหมื่น
What
บาทเลยนะคะ
อือหือ
สาเหตุค่ะคุณเขามาบอกว่าเนื่องจากเสียงของล้อกระเป๋าเดินทางนะคะ ที่บดลงไปกับพื้นเนี่ย
อ่า
ได้สร้างความรำคาญหนวกหูแล้วก็เบื่อหน่ายให้กับชาวเมืองเวนิสมากและมานานแล้ว โดยเฉพาะในยามค่ำคืนนะคะ ที่เขาบอกว่าเขาต้องหลับต้องนอนนะแบบนักท่องเที่ยวก็ลงตลอดเวลาไงกลางวันกลางคืนก็ลากกระเป๋ากันไปสิเสียงล้อพลาสติกมันก็ดังอะไรเงี้ยนอนไม่หลับค่ะ
อืม อ่า
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะ ทางการเมืองเวนิสเนี่ยเขาก็ได้มีข้อผ่อนปรนให้กับนักท่องเที่ยวที่ยังไงก็จำเป็นต้องใช้กระเป๋าเดินทางอยู่นะคะ
อ่า
บอกว่าให้สามารถใช้กระเป๋าเดินทางที่มีล้อเป็นยางแบบเติมลมได้ เพราะว่า
โอ้โห
แบบเนี้ยเขาพิสูจน์มาแล้วว่า
ต้องไปสรรหากันอีกนะ
ใช่ พิสูจน์มาแล้วว่าไม่ส่งเสียงรบกวนเหมือนกับล้อพลาสติก เพราะฉะนั้นใครนะคะที่ plan จะไปทริปยุโรปหลังเดือนพฤษภาคมปีหน้าก็ ซื้อกระเป๋าใหม่
อ่ะหรือง่ายๆก็เอากระเป๋าไปเก็บโรงแรมก่อนแล้วค่อย
เออไม่ต้องลาก
แล้วค่อยไปใช่
พอพอลงจากเรือนะ เตรียมจะขึ้นเมืองเขาก็หิ้วเอาเอาแล้วกัน
อืม
เดี๋ยวไปส่งเสียงเดี๋ยวโดนปรับสองหมื่น
หรือไม่ก็ไปสรรหานั่นแหละล้อพลาสติกเอา <laughs> ดูยากอ่ะดูดู
<laughs> ล้อล้อยางคุณแบบเติมลมได้
อ๋อ อ๋อดูลำบากอ่ะ
<laughs> แต่คุ้มคุ้มพูดเลยว่าไปแล้วสวย
อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันต่อเลยนะครับ right now Mary J. Blige เพลงนี้ก็
บิวเหมือนกัน เป็นอีกหนึ่งซิงเกิลที่บิวมากๆ
ใช่แล้ว
ฟังกันเลยค่ะ
ครับ
Time. Then I
ท้ายนะคะในชั่วโมงสุดท้ายของเราในค่ำคืนนี้แล้ว เพราะฉะนั้นเราสองคนนะจะต้องลากันไปนะคะ ด้วย signature ของเรานั่นก็คือ quote ดีๆนั่นเอง
ใช่แล้ว
แล้ววันนี้นะคะ ตกลงกันแล้วว่าเดี๋ยวพอเราจะไปทานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่มากๆต่อ
ครับ
ก็เลยจะเอาเป็น quote เกี่ยวกับ music แล้วก็ดีเจละกันขอก่อน
อ่า โอเค
ลูกบัวเลือก quote มานะคะ เกี่ยวกับเพลงค่ะ เขาบอกว่า I wish you'd listen closer to the songs I play cause the lyrics speak the words I fail to say ก็คือ
โอ
ฉันหวัง้ว่าคุณเนี่ยจะขยับเข้ามาใกล้นิดนึงเพื่อจะฟังมันให้ชัดขึ้นอีกนะ
อ่า
ในเพลงที่ฉันเปิดให้คุณฟัง เพราะว่า lyric หรือว่าเนื้อเพลงเนี่ยกำลังบอกคุณในสิ่งที่ฉันพูดออกมาไม่ได้
โอ้โหลึกซึ้ง
ซึ้งอะ
อ่ะทางด้านเพลงกันไปแล้ว
เออ
มา quote เกี่ยวกับดีเจมาแล้วกัน
เออเอออยากฟัง
ต้นมี God is a ดี เจ Life is a dance floor Love is the rhythm and you are the music
เออ
อ่า พระเจ้าเป็นดีเจชีวิตคือ
อืม
dance floor ความรักคือจังหวะและเธอคือเสียงเพลง
นี่
อ่า
บิวมาขนาดนี้ไปค่ะไปค่ะ
วิวมาขนาดนี้ <laughs> ต้องมีคนคนแบบว่าตกหลุมรักดีเจสักคนหนึ่งที่ที่ Water Sonic แน่ๆวันนี้เราเชื่อ
ใช่ หรือจะตกหลุมรักดีเจที่ Get Music Stylist ก็ได้
ใช่จะเป็นดีเจลูกบัวหรือดีเจต้นก็ได้
ใช่ แล้วใครนะคะที่กำลัง on the way ไปที่งานเดี๋ยวเจอกันแน่นอนส่วน่คืนนี้ใครที่
ใช
no plan นะคะ ฟังกันอยู่ทางแอปพลิเคชัน หรือว่ากำลังกลับบ้านเนี่ยก็ไม่เป็นไรฟังเพลงเพราะๆจาก Get ต่อได้เลย
ใช่ครับถึงแม้ว่าไม่ได้ไปงานเนาะก็ฟังพวกเราอยู่ที่นี่ได้เลย Get หนึ่งศูนย์สองจุดห้า เราจะจัดเพลงเพราะๆให้อีกเยอะแยะ
ใช่และพรุ่งนี้
แล้วก็ พรุ่งนี้กลับมาเจอกันแน่นอนครับ
ค่ะ เวลาเดิมสองทุ่มถึงห้าทุ่มวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ
Good night ครับ